ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถจักรยานยนต์ automatic เมืองไทยครั้งใหม่พร้อมส่ง New Yamaha XMAX Connected นะครับ Follow the Max หนึ่งเดียวต้อง Max นะครับ Premium Sport Scooter ที่ครองใจทั่วโลก ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นอีกขั้นแห่งสายพันธุ์ Max Series ดีไซน์ใหม่สุดพรีเมียมนะครับสปอร์ตทั้งคัน ล้ำสมัยด้วยฟีเจอร์ใหม่นะครับ พร้อมเชื่อมต่อคนกับรถให้เป็นหนึ่งเดียว และคุ้มค่ากว่าด้วยการรับประกันนานถึง 5 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตร ตัวรถจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์หัวฉีด 300 ซีซีนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติมาตรฐาน Euro 5 ที่มีอัตราเร่งยอดเยี่ยม และก็ถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ใช้ลูกสูบอลูมิเนียมแบบ forged และกระบอกสูบ DiASil แบบออฟเซ็ตที่มีการกระจายความร้อนดีเยี่ยม ลดการสูญเสียพลังงาน ลดการสูญเสียแรงม้า ลดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ทำให้มีน้ำหนักเบาได้ประสิทธิภาพสูงในการขับขี่ เฟรมรถจะเป็นแบบน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็โช้คหน้ารถแบบสปอร์ต เฟรมแข็งแกร่ง แต่ว่ามีความเบาเช่นกัน ผนวกกับโช้คหน้า telescopic แบบรถสปอร์ตนะครับ ขนาด 33 มิลลิเมตรทำให้มั่นคงทุกการควบคุม เฉียบคมทุกการเข้าโค้ง พร้อมกับระบบเบรกที่มีการปรับจูนมาใหม่นะครับ พร้อมด้วย ABS ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติด้านหน้าหลังป้องกันล้อล็อกทั้ง 2 ล้อ ก้านเบรกจะมีการปรับจูนให้ทำงานดีขึ้นนะครับ ปรับระดับการเบรกได้อย่างละเอียดนะครับ ให้กำลังเบรกที่ยอดเยี่ยมทั้งความเร็วสูงและก็ความเร็วต่ำ มีระบบ traction control system นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี พร้อมด้วยระบบกุญแจ Smart Key System กุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ ยางรถจะเป็นแบบ tubeless นะครับ ด้านหน้า 15 นิ้ว แล้วก็ด้านหลัง 14 นิ้ว พร้อมล้อแม็กที่มีน้ำหนักเบานั่นเองถังน้ำมันมีขนาดใหญ่ 13 ลิตรนะครับทำให้เดินทางไกลได้แบบสบายๆ และอีกส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญของตัวรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือหน้าจอแสดงผลที่ออกแบบเป็น 2 ชั้น โดยที่จะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Garmin เพื่อแสดงแผนที่นำทางได้เลยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถือว่าสะดวกสบายสำหรับสายการออกทริปเอามากๆเลยทีเดียว ตัวรถจะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 189,900 บาทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถไปดูตัวรถเป็นๆหรือว่าไปจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Yamaha ทั่วประเทศครับ